มาดูท่อนโซโล่กลางครับอย่าลืมครับจูนสายลงครึ่งเสียง E flat นะครับทุกสายเลยเป็นคอร์ด A เริ่มต้นด้วยสาย 6 ช่องที่ 5 แล้วก็มาสาย 5 ช่องที่ 1 chromatic ช่องที่ 2 3 ช่องที่ 4ลงไปสาย 4 เปล่า มาช่องที่ 2 3 แล้วก็มาช่องที่ 3ขึ้นนี่ดิซ้ำหนึ่งครั้ง ก็ hammer on มาสิ เป็นมันจะช้าให้ดูก่อน เป็นสายนี้ นะครับจากนั้นมาต่อชุดต่อมา มาซ้ำสาย 4 ช่องที่ 4 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 2 ขึ้นมาสาย 4 ช่อง 4 ครั้ง ลงมาสาย 3 ช่องที่ 2 hammer on มาสิ สไลด์มาช่องที่ 6 เนี่ย ตรงนี้สไลด์มา สาย 4 ช่องที่ 4 2 3 ช่องที่ 2 4 ช่องที่ 4 2 สาย 3 ช่องที่ 2แล้วมาช่องที่ 4 สไลด์มา 6 แล้วก็มาสาย 2 ช่องที่ 5 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 4มาซ้ำตัวเดิมสาย 3 ช่องที่ 6 2 ช่องที่ 5 3 ช่องที่ 6 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 5 สไลด์มา 7 จากนั้นชุดต่อมามาสายเปลี่ยนฟอร์มนิ้ว 2 ช่องที่ 9 10 12 จะซ้ำหนึ่งครั้งดัน แล้วก็ซ้ำหนึ่งครั้งคลายลงมา 10 12 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 9 10 มาช่องที่ 12 ดัน 12 ก็มาสาย2ที่12คลายลงมาแล้วถอยมาช่องที่9จากนั้นมาช่องที่10 12ตัวนี้ค่อนข้างยากตรงนี้ดัน เป็นสายนี้ดันสาย2ที่12ดัน1เสียงแล้วก็มานิ้วก้อยสาย1ช่องที่12 2ครั้ง ก็มาดีดสาย2ช่องที่12คลายลงมา เดิมครับดีดชุดนี้จะเล่น2ชุดบล็อกนี้ ดันก่อนครับ สาย1ดีดสอง แล้วคลายลงมาดีดสาย2ช่องที่12แล้วดัน สาย1ช่องที่12แล้วก็มาดีดสาย2ช่องที่12ครั้ง คลายลงมา นี่คือ1ชุดมาชุดที่2คลายลงมา อย่าลืมครับตรงนี้ คลายลงมาจากนั้นชุดต่อมาจะเป็นสาย1ช่องที่12 14 16 17 16 17 19ดันช่องที่19 1เสียงจากนั้นมาใส่2ช่องที่12จะเป็นนี้ ชุดต่อมา สาย1ช่องที่12สาย2ช่องที่10 14ครับ13 12 11 12 14ดีดซ้ำ1ครั้ง14สไลด์มา15จะมาชุดตรงนี้จะดันอีกแล้วสาย2ช่องที่17ดัน1เสียงแล้วก็มานิ้วนางมาสาย1ช่องที่17แล้วมาดีดสาย2ที่17คลายลงมาจากนั้นมาเปลี่ยน ยกขึ้นมาสาย3ช่องที่16ดันและสาย1ช่องที่17นะฮะแล้วมาดันสาย3ช่องที่16คลายลงมา คลายลงมาแล้วมาสาย3ช่องที่14อยากนี่เอง พอเบรกกีตาร์โปร่ง มาส่งเข้าท่อนร้องสาย2ช่องที่12 10 9 7 5ส่งเข้าท่อนร้องให้โอกาสเธอ โอเคนะครับ